สวัสดีจ้าพี่น้องเมื่อนี้เจ๊แดงกับสิผ้าพี่น้องมาย่างเล่นอีกแล้วจ้า ก่อน หิมะมันสิละลายหมดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาย่างเล่นในป่า เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางลูกขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะเจ้าค่ะ พี่น้อง มาเดินไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คุณ ในป่างามแหมพี่น้อง เบิ่งดูน่ะ Wenn zurück hier hier นะ ไปอีก muss Foto machen hier
Komm hier, hier nicht mehr zurück.
โอ้ โอ้ยหมองนี่งามพี่น้องเอ้ย
Hier.
พูดน่ะ เจ๊แดงสิมาหาถ่ายรูปน้ำจ้า งามเนาะพี่น้องเนาะ พูดน่ะพี่น้องเอ้ยสะออน พ่อใหญ่บอกว่าสิบ่ได้กลับทางนี้อีกแล้วโอ้ย เจ๊แดงอยากถ่ายรูปตรงนี้แหม่จ้ะ <laughs> พี่น้อง งามงามแหม่อยากถ่ายรูปตรงนี้ละจ้า พูดนะ สะออน อุ้ยนี่แม่นี่แม่ <laughs> พี่น้องเบิ่งจ้า โอ้ย ลองซิมดูสิอืม <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยเบิงเบิงเบิง เจ้แดงสะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ย เนี่ย เห็นว่าพี่น้อง งาม บ่อยากออกจากหมองนี้เลยมันงามแม่พี่น้อง คือหน้าทางเจ้แดงย่าง อืม บุญพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ข้างในผุนจ้า
Manfred noch nicht machen.
ในป่าอันหนาวเย็นถ้าหิมะบ่ตกมันก็สิหนาวหนาวพี่น้อง เดี๋ยวฝนสิตกมาหิมะอันก็สิละลายจ้า เจ้แดงก็สิฟ้าวมาทายไว้อีก เพราะว่าปกติเจ้แดงก็ย่างเล่นอยู่แล้วเนาะจ้ะในป่าเนาะ หน้าร้อนก็พากันย่าง หน้าหนาวก็พากันย่าง <laughs> Wenn zurück Foto machen hier schön.
Komm hier nicht mehr zurück.
เออ
Ich jetzt hier. Komm hier nicht mehr zurück.
เออย่างกลับทางหนึ่งอีกจ้ะ มื้อนี้มาอีกทางหนึ่ง ป่าเห็ดล่ะนี่จ้ะ มาป่า เห็ดผึ้งหวานอยู่ป่านี่ล่ะจ้ะนี่ ขึ้นเขาแม่พี่น้อง <laughs> ใครสิว่าบ้านนอกว่าเคยเห็นหิมะ <laughs> เคยเห็นจ้าแต่ว่า มันก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะปีที่แล้วมันบ่หลายป่านนี้แม่พี่น้อง หิมะ ปีนี้มันหลาย บางปีมันก็บ่มีเนาะจ้ะบางปี หิมะก็บ่มีเด้ บ่ได้มีทุกปีเด้จ้ะ เพิ่นนะ <laughs> พากันย่างเล่น แทบทุกมื้อละพี่น้องถ้ามีเวลา เจ้แดงกับพ่อใหญ่ ย่างเอาเหงื่อย่าง สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะจ้ะเนาะ ฮะ พากันมาเก็บเห็ดตอนมาอยู่ใหม่ๆป่านี่อะพี่น้อง พากันหลงป่าสองคน กับหมู่ หาทางออกบ่พอจ้ะ พอดีเข้าเจ้ามาเก็บเห็ด ก็เลยถาม ถามเขาเจ้าว่าไปหมู่บ้านนี่ไปไปทางใดเพิ่นก็บอกเนาะจ้ะ พากันก้มหน้าก้มตาเก็บแต่เห็ดหลาย หลงตัวบาทนี่ <laughs> แถวนี้เป็นป่าเห็ดเจ๊แดงรู้จักแล้วจ้ะ บ่หลงแล้วบาทนี่ พุ่นพี่น้อง เบิ้งให้เบิ้ง งามเนาะจ้ะ เห็นยามใดก็งาม มักจะอยู่ในป่านี่ วิวทิวทัศน์สวย หน้าฮ้อนกับผ้ากันย่างพี่น้อง <laughs> บ่อยากเบิ่งผู้เดียวให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะ วิวสวยๆแหม่ เบิ่งเป็นหยัง สิบ่ให้เจ๊แดงสะออนได้จังไดพี่น้องเลย <laughs> ของงามๆมันสะอ่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป่าเห็ดเจ๊แดงจ้า เห็นบ่ ปีนี้หิมะตกหลายสงสัยเห็ดกะสิหลายเด้พี่น้อง พ่อใหญ่ผ้ายางลัดเลาะไปทางใดน้อ มองนี่สวยไหม เดี๋ยวเจ๊แดงต้องถ่ายรูป เหงื่อแล้วได้เหงื่อแล้วจ้า เบิ้งหมองนี้พี่น้องหมองนี้แหงตั้งงามเนาะ ยิ่งสูงหิมะยิ่งหลายจ้า ฮาซี่ ว่าโตเฮียมาเข็น <laughs> เนี่ยพี่น้อง พี่น้องซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงสิหาถ่ายรูปต่อจ้ะ เอาวิวให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า